โห เอ้าเขาบอกอะไรนะบัตรทางด่วนอาชิงจังซูอีชีซาตูเดอะไรนะ
อาชิกาโกโก้แหละ
ตรงๆไปก่อนนะ เฉียวรถตักกี้เลย
ชมสั้นพี่
กันชนมันสั้น
เฮ้ยเต้น
เฮียเต้เออ
พี่ฮัทมีเต้นด้วย
สุดยอด <laughs> ขับเราออกขับออกมากันไกลมาก
ออกไกลมากครับ ไปโรงเรียนยี่สิบสองครับนี่ผ่านพี่เก๋ด้วย
อืม ตามพี่เก๋ผ่านพี่เก๋
ผ่านพี่เก๋
เครื่องเอนโซเฟอร์รารี่นะครับ
สุดยอดครับคนแดงโอ้สวยเลย
นี่ครับพี่จุกท่านรองประธานขับเล่นนะครับ
test ครับ test ครับ test รถท่านลูกพี่เลย
ดึงดึงโบเลยไหมครับผม
ดึงใช่ไหมครับเดี๋ยวเจ้าของจะร้องเอานะครับ
โอ้หัวผ่านไหมครับผ่านนะครับโอเคครับ
สบายครับ
ได้เลยครับโอเค
เฮ้ย
ใจใจเย็นครับ
แรงอ่ะ ได้
สุดยอดเลยครับเกือบชนรถอ้วนลาดปลาเค้านะครับ
เจ บี ออโต้คาร์ครับ
<laughs>